วันหรอ
ห่างอยู่ มือลงนี่ก้อนขันถือถือนี่แสดงมาเข่ามือแล้ว เอาจอดป้อมวะ อ่ะศูนย์ศูนย์ อ่ะมือนี้ปฏิจอดทำศูนย์ศูนย์ก็ได้ คู่เก่าเล่าใหม่ครับ ของมันสองร้อยเตือน เดี๋ยวลงนั้น เดี๋ยวสามรวม ตีตัดแต้มหรือเท่าไหร่ปะ เดี๋ยวไอ้ตีลูกดำตัดแต้มนะ คือไก่ใช่ปะ
ลูกสาวเหรอ
เออ บังบังบังเออตัดลูกค้าไปอัน ตัดไป มาตัดดิ นั่นเด้ ว่าที่ตัดออกไป มันตีนักป้อมได้สองไอ้เนี่ย
เขาที่ว่าที่ว่าเนี่ย
เอามันเข้าได้เอา ลูกล่างบังอยู่ กำลังตีไหม โอ้สามโอ้เขาดีวันนี้ โอ้มันก็เห็นโอ้ดอกย่างดีปะ สี่ เอาไม่ต้องไม่ต้องตัดเลยตานี้เอาสี่ไปเลยให้สี่ไปเลย
โอ้โห
เอาเลยเอา ได้ ติดเส้นเลย เบา
ไป ของแกนกับตัวมันบอก
ไปบ้าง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  วุดวิดกันอยู่นี่ บ่ได้ผ่าจุ่มน้ำเลย
เอาตีรถเด้อ
อ๋อเขาตีเลยมั้ย คันห้ามเถือกโอเคห้ามมาถือกเขาเอาได้หรอนะ นั่นเด้ ตัวก่อนก็ถือมันสนามผมบ่ถือนั่นนะป้อมนะ สนามผมมันตรงเม็ดเลยมันลูกลูกข่อยมันยังหนักอยู่ยังงวงอยู่ ยังเพิ่นได้เข้ามือไปเลย มันสิฮอดเขาค่อยปะนี่
ฮอดแล้ว นี่ก็บ่ฮอดอีก
งาไหม <laughs> มาตัดเอาเด้อผู้ใดผู้ใดขวางก็ตัดเอา
มันตีตาเตี้ยมมัน
โอ้อ่อนจอดใกล้มานั่ง สวนเลยปะ ใช่ใช่ โอ้ไปขวาเสียตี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 
ถ้าสิไปทางซ้ายมันคือเด่นไปทางขวา
เฮ้อจอดคืนน่ะ
สองอยู่ด้วยน้องสองอยู่ด้วย
มันหลอดมันหลอดปองมาได้ไงวะ มันนี่ปองหลอดจะติวะ
บุกไปไปเลยเนี่ย
โอ้ถือว่ะ
ตัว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 
นานละอ๋อหนึ่งหนอนจากตีวะ เอาตีบอกเขาขับมา
ตีกับเจ้าของเนี่ยออก
เฮ้ยเกือบเสียแต้ม อุตส่าห์ลอยเมียมาอย่างดี เดี๋ยวนั่งใกล้พด ไม่ได้หาสิบเซนนี่หาสิบเซนอยู่ระดับนี้ อ่ะสูหนึ่งสาม ต้องใส่ฟุ้งฟิ้งพร้อม อ่อนเปือนเปือน ปวดขาป่ะ เอาเปลี่ยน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 น้องไปตี
เปลี่ยนมาสูงเปลี่ยนเลยนะ เกี่ยว วันหรอ
ห่างอยู่ ห่างอยู่ห่างอยู่
เกี่ยง
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เปลี่ยน ตีไล่ได้อยู่ เรียกลูก
สามลูก
โอ้สามเข่าเว้ยหันเรือสองตีเลยสิเนี่ย ตีเลยเป็นหลัง
เลยตัดแต้มกันเนาะ
โอ้ทั้งนี้ตีมาถึงไอ้เดียนะโอ้ตาย มันไกลโพดทั้งนี้ ใกล้ๆท่านที่ตีถือบ่แม่นได้ใกล้ๆตีบ่ถือ ใกล้ใกล้
ยังลูกยังเสียตีได้ลูกนึง
อืมตีได้ตีได้ เอาเจ้าอย่าตีอีกเด้อข่อยสวนรับสองเลยนะ ถือไว้
โอ้
พอแล้วตีรับสองทีนะ เอาละ
มาเลย
สามหนึ่ง
สามหนึ่งสามหนึ่ง รู้แล้วนะ โอ้ยใกล้ๆตีมาถึงนี่นะป้อมกันใกล้ๆถึงพอดี มันคล้ายๆกับว่ายกมือบ่สุด มาดูสายโหดเขาเล่นกันยังไงครับโอ้ยออกแล้ว <laughs> เลี้ยงปวดไว้วะ สามเท่า เข้ากันปะ ตรงนี้
ตีตีตี
มา ตวงมวงอย่าว่าอย่าว่าถือแกนเด้อ เอาย่านถือแกนหลายนะ อ้า <laughs> ย่านถือแกนหลายนะ เออนั่นละเออมาฐานน้อง เขาให้นอนไล่สามลูกแล้ว เออนั่นละบอลเลนอีกต่างหากวะ แทนที่สีดอกเอาสูงๆ
จอดเกมนี่วะสามเท่า
เป็นนั้นเออแกนเอาเท่าไหร่ แกนเอาได้สามบ่เกม อืม ไม่อย่างนอนไม่อย่างไรนอนไม่อย่างนอน <laughs> ป้อมเดือดร้อนเลยเนี่ย เออได้สองมาอ่อน ห้า สาม ตีผิดสองลูกครับเมื่อกี้ เออระยะนี่คือตีว่าพลาดได้ไกลด้วยนี่ มันใกล้พอด หัดไปซ่อมซ่อมไว้ไกลหลาย ใกล้ๆบ่ได้ซ่อมไว้ รถมั้งตีเลยมั้ง โอ้ยเบี้ยวเส้นหนักได้ละ
ปล่อยมือตรงนี้
เออไหนแม่ มันต้องปล่อยมือออกขวาอีกหน่อยหนึ่งลูกนี้เพราะว่าลูกนี้หนักก็ลูกนั้น แต่แล้วเขาก็เปลี่ยนก่อนนะเขาก็เปลี่ยนมาเนาะเอามา
เตะแกน เอาเรื่องอะไรกันเหรอ
คือคือประมาณคือเลิกงานเว็บไว้แต่ครับตัวเนี่ย ธรรมดาสองทุ่มจี อืม แต้มห้าแล้วนี่วะ ห้าสาม สองเจ้าของนี่ อืม เดี๋ยวสองลูก เขาเสียบ่เกินสองเนาะ เขาเสียบ่เกินสองอยู่เนาะ เพราะไอ้ตีจอดเลย โอ้ยสกูกับสกูมาผลมาเกินเออ
บางครั้งนะก่อน
<laughs> สกูมาดักทางเด้อ
นี่ล่ะบางครั้ง
<laughs> รับสามเนี่ยนะ สกูจนว่าถอยหลังเป็นกิโลวะนี่แม่ เออเอาเสียสองจะได้
สอง
เลี้ยวออก
น้องตีตาแต้ม
เออเหลือหนึ่งว่าอ่อน หนึ่งครับเนี่ย สี่ห้าเกมเก้า
เปลี่ยนมานะ เปลี่ยนบ่
มาพอสองขวดแล้วเนาะเขาเกมนึงนะ
โอ้บ่ถึงอีกละห่างเอ้ยตกใส่โคตร
เอาเจ้าเขาอีกเถอะ ลูกนี้ลูกนี้เจ้ากับตามด่านตัวดานเนี่ยมันน่ะ โอ้ยบ่น่าไปเตะออกเลยบอกน้องนี่ตีจะๆเลยวะ
โอ้ตกต่ำแท้
มันต้องซ้อมอีกสองสามอาทิตย์พุทธนายเขาอีกเขามือ มาตี นี่ออกซ้ายอยู่ เมื่อลูกนี้ก้อนคันถือนี่แสดงมาเข่ามือแล้ว เอาจอดป้อมวะ เอายังไงดีล่ะนะป้อมเจ้า
ดีแล้ว
ไปตีสนามบนพระเถระลูกพี่เอ้ย มันโดดไหม ตกใส่เม็ดกับพ่อฮะฮะนี่ไหม ปันถืออาคมลงไว้ไว้ฮะมันไหม
เออนั่นนั่นนั่นลูกตาย
เดี๋ยวพ่อลูกเตียน ไม่พ่อตีสองลูกอ่ะกระจ้างเขาพ่อตีสองลูกนี่แหละ
เนี่ยนี่ก็มีมาต่อด่างอีกก็
โอ้เข้าไปพี่พูดอ่ะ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 สนิทกับพ่อแล้วเนี่ย
นี่ป้องขอเปลี่ยน เนาะ ก็ว่างกัน
เขาก็ตีเลยเหรอ เขาเปลี่ยนซ้ำหน่อยมัน
เปลี่ยนไงเดี๋ยวนี้
โอ้ยเปลี่ยนมาอ่อน เขาให้พวกน้นตีมันสิมันจะจอดบ่ปะ เขาเลยตีเอาก็บ่ให้ตีปะ เอาเขาเปลี่ยนตัวนั้นนั่น เขาเปลี่ยนอยู่เขาเปลี่ยนอยู่แต่มันยันเสียสองไหม
บ่ติดดอก
โอ้แบ็คก็ขึ้นเลย
อีบัตน่ะเห็นบ้านน่ะ คันตีก็เสียนี่ก็ละ หกสี่ถอยครับตอนแรก สองเกมเล็กเจ้ากันละ อือหือให้ป้าอ่อนตีซะเพียงเนาะ ปาดเข้าไกลแกนแท้ บดจอดขาติ อ๋อหลุด
จอดกับเขาไหม
เออนั่นแหละคือมันที่จอดติ
จอดจอดจอด นะโอ้ยโอ้ยหยุด
เออ มันอันนี้มาได้เพียงว่าเพียง มันบังคับมันไปทางซ้ายมาได้ ขันบังคับทางซ้ายคือออกก็คืออันนี้เลย อ้าวยังอยู่ยังอยู่ อ่าอ่อนเข้ามา เอามาซะ พอที่เปลี่ยนใช่ไหมมันหนาที่เปลี่ยนใช่ไหมเอา น้ำเปล่าแล้วเนี่ยมึงน้องเรียกสอง
โอ้เขาได้ของ โอ้
เอา อู้น้ำเปล่ามึง บ่เป็นหยัง อ่าบ่เกมมาแล้วอัน น้องตีจอดไว้ได้เต็มด้วยนะข่อยเดี๋ยวข่อยเลี้ยวแล้วปะเนี่ย ข่อยสิเข้าได้บ่เอา เหลืออยู่ข่อยเจ้าสตีข่อยนี่ละ เอาตีเอาเจ้า <laughs> ตีถือก็ได้เต็ม
วางไงนอน
กสิตีตัวมันเปลี่ยนละ
เขาก็บอกขอเปลี่ยนเลย
เอาเข่าบ้างเอา <laughs> กันเข่าได้ เข่ามันก็ลดเมื่อตัวนั่นน่ะนั่นเห็นว่านั่นเข่าว่าอะไรมึงเนี่ย ห้าหก
ทางเขาเขาช่องนี้เลย
ห้าหกครับ โอเคครับ เปลี่ยนมั้ง ประมาณนี้เท่าแก่เร่งเนาะ
มันจังไดพากันกิน
หยุดแต่วันศุกร์พุ่นนะ เอ้ยหาแกนมา ตีเป็นยังดึงดึงกันไหนบ้าง สนามซอยตันค่อยปล่อยสุดแขนเอานั่นนะ ปล่อยเต็มที่เลยเลยวะ
อยู่บ้านพักกันไปร่วมดีกว่า
ฝนตก
ผมก็ตกได้เศร้า
เออมันตก
หนีไปหนีมันละดิ
หนีนะให้ตัวเสียเงินวันตีบ่ถึก โอ้อ่อนเขากัน ไปเล่นกับหมวดนั่นละหมวดสุคนนั่นละ ออกสองซะเนาะเนาะ เรียกจะรู้นั่น เรียกสอง สองสองสี่ เอาตีรับพี่น้อง
โอ้ขำวะ
ว่าเกมมันละอัน เพราะว่าจังไหนก็ต้องตีตรงนี้ตรงนี้ จังไหนก็ต้องตีตรงนี้เอ้ยเนาะตีตาแต้มให้เขาป่ะ ขันเขาน้องตีจ่อให้เกม
มันตีบ่ถือดอกเขา
ถือมันอย่า ลูกตีมันง่ายกว่าลูกเขา
ลูกสำคัญ
นานละ <laughs> มันตีมันยากง่ายกว่าเขาได้บ่สนามเขา สนามเขาเขาก็เขาง่ายกว่าตี สนามเขาตีง่ายกว่าเขาสองโอ้ยว่าสิเขามาพิงแบบ อ่ะเกมหนึ่งเกมครับ แพ้ครับ